รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การมีทหารเกณฑ์เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับประเทศไทยหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่ามองจากมุมไหนนะคะ แต่ทุกประเทศจำเป็นต้องมีผู้ดูแลอธิปไตยของดินแดนค่ะ
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปสนทนากับน้องกำลังพล ซึ่งเป็นตัวแทนจากกองทัพเรือถึงชีวิตทหารเกณฑ์ค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมพาคุณมาที่ฐานทัพเรือกรุงเทพของกองทัพเรือนะครับ เราจะไปคุยกับน้องๆที่เป็นกำลังพลด้วยกันนะครับเราจะไปคุยกับทั้ง3ท่านด้วยกันครับสวัสดีครับผม โอเคครับสวัสดีครับเป็นทหารเนี่ยสมัครเข้ามาหรือว่าจับได้ใบที่จะต้องเป็นครับ
จริงๆคือ จับได้ครับจับได้ใบแดงนะครับ
จับได้ ใบแดงขึ้นมาเลย
<laughs> จับมาเลยครับตีดขึ้นมาในนิ้วเลยครับ
โอเค โอเคแต่ว่าจริงๆคือเรียนจบปริญญาตรี
ใช่ครับจีนป.ตรีที่สวนสุนันทาครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเวลาจับได้แล้วเนี่ยปกติมันต้อง2 ปี
2 ปีครับ
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราจบปริญญาตรี
ครับ
เหลือกี่เดือน
เหลือแค่1 ปีครับ
เหลือแค่1 ปี
แต่ถ้าสมัครเนี่ยจะเหลือแค่6 เดือนครับ
จะ6 เดือนโอเคที่เราไม่สมัครเองคิดว่าจะฟลุกใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
คนต่อมาครับ
ผม2 ปีครับผมจับได้ใบแดงมา
จับได้ใบแดงจริงๆยังเรียนอยู่
ใช่ครับผมยังศึกษาอยู่
ที่
ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
โอเคเห็นบอกว่าเรียนบัญชี
ใช่ครับผมเรียนบัญชี
แสดงว่าตอนที่จับได้ใบแดงเนี่ยตอนนั้น drop อยู่
ใช่ครับผมหนุ่ม drop เรียนอยู่
เราก็ไม่ได้เรียนร.ด.ด้วย
ใช่ครับ
โอเคคนต่อมาครับ
ก็จับได้ครับเหมือนกาแฟครับผม1ปีครับผม
แต่ว่าจริงๆนี่คือจบทางด้าน
สหเวชครับผม
สาเวชที่ธรรมศาสตร์
ครับผม
ก่อนจะเข้ามาเป็นทหารกลับมาเป็นแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แบบโอ้โหแบบมันพลิก พลิกฟ้าคว่ำดินเลยไหมคือแบบโหช็อกไปเลยมีอะไรไหมฮะ มีไหม
จริงๆจริงๆมีครับคือตอนที่จะเข้ามาอยู่ในตอนแรกเนี่ยเราจะไปอยู่ศูนย์ฝึกก่อนครับ2 เดือนเนี่ยเวลา
อืม อ่าครับศูนย์ฝึกที่
ที่สัตหีบ
โอเค
นะครับก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเข้าไปเราจะอยู่ได้ไหม
ครับ อืม
เราจะเป็นยังไงเรายังไม่เห็นภาพที่ว่าเราจะเข้าไปอยู่มันกลัว
ก่อนเข้ามากลัวไหม
กลัว
กลัวเพราะอะไร
กลัวว่าเหมือนแบบเราก็เคยเห็นภาพ
เออ
แบบ
อ่าโดนซ่อม
ใน ใช่อะไรประมาณนั้นนะเนี่ย
อ่าอ่า
ในด้านแย่ๆ
อ่าโอ
ใช่
ที่เรา
เคได้
เราก็
เคยเห็นจากภายนอก
ได้แย่ๆ
ใช่ใช่ครับเราก็แบบ
อ่าอ่า
พอได้เข้ามาจริงๆแล้วมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
เออ เอออ่ะมันพลิกความคาดหมายอะไรบ้างแสดงว่ามันพลิกความคาดหมายในด้านที่เราเคยกลัวแต่พอเข้ามาแล้วมันไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่เราคิด
จากภายนอกเราอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันลำบากมันอยู่ยากมาเป็นทหารมันต้องฝึกหนักตากดงตากแดด
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
มันแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว
อืม
ใช่ครับ
ก็มีช่วงฝึกอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงพักก็มี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องนั่นที่เรียนสาเวชมาเนี่ยอ่ะ
ผมสำหรับผมนะครับผมมองว่าอย่างตอนแรกเราอยู่ข้างนอกแต่เราที่ได้ยินมาคือการเป็นทหาร
อืม อืม
เหนื่อยโดนรุ่นพี่ซ่อม
อืมอืม
โดนทำโทษต่างๆเราได้ยินมาเยอะเรื่องเสียหายแต่พอเราได้เข้ามาจริงแล้ว
อืม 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 อืม
มันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด
ครับ
มันถามว่ามันมีไหมมันมีครับมันก็ต้องเป็นตามกฎที่เขาวางไว้ใน
คือถ้าผิด
กลุ่มทหารครับว่ามันไปตาม
ถ้าผิดใช่
ใช่ไหมเอาแอบถามนิดถ้าอยู่ดีๆเขาจะแบบเบิร์ดกระโหลกสองที
ผิดครับผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับผมในกรณี
เนาะมันทำไม่ได้ใช่ไหมคือจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรอะครับ
คือถ้าเราผิดไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยอันนั้นก็จะมีโทษของการลงโทษเป็นขั้นขั้นขั้นไป
ใช่ครับมันเป็นขั้นไปครับผม
ใช่ครับ
อืมแล้วอ่ะแสดงว่า ไอ้ที่บอกว่ากลัวพอเข้ามาเจอแล้วเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่คิด
ครับ
แล้วมีอะไรที่มาบอกมันก็รู้สึกแบบ ไอ้ลำบากกว่าบ้านนี่ไม่เอานะครับเพราะยังไงอยู่บ้านมันสบายสุดอยู่แล้วนะครับ
สบายใช่ครับ
อะไรที่มันคิดว่าแบบเฮ้ยมันยังมีอย่างนี้อยู่อีกเหรอวะ โทษมีคำว่า
อย่างเช่นโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าในเรื่องของเขาเรียกอะไรเวลาแล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยอย่างเช่น
อืม อืมอืม อืม
คือเราไม่สามารถที่จะไปออกไปข้างนอกได้
อ่าโอเค
โดยที่แบบอิสระเหมือน
อืมอืม
อย่างเช่นเราทำงานอะทำงานและ
อืม
งานประจำอย่างเงี้ยตอนเย็นจะเสร็จงาน4 โมงเราก็กลับบ้านแต่เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
อืม อืม อืมอืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าคือถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำงานแล้วก็สามารถออกไปข้างนอกได้แล้วก็กลับมาทำงานโดยที่เราไม่ได้ลกนู่นนอกทางผมคิดว่าตรงนี้น่าจะโอเคครับ
อืม อืม อืมอืม อืมแต่มันเป็นระเบียบกองทัพใช่ไหมเพราะว่าจริงๆมันมีเรือนนอนต้องเข้าเวรคือหมายว่าต้องเข้ามีคือเข้านอนตอนกี่โมงตื่นตอนกี่โมงใช่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายก็คือปรับตัวได้
ประมาณนี้ครับ ปรับตัวได้ครับแรกๆก็จะแบบเฮ้ยจะเหมือนแบบเราก็คิดถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมครับ อืม มา กลับมาถามถึงการเป็นทหารเนี่ยคิดว่ามันให้อะไรกับเราเอาที่เราคิดว่าเราได้จริงๆอันนี้เป็นปัญญาชนแล้ว
อย่างของผมนะครับถ้าเกิดคิดว่าได้กับตัวเองก็คือหนึ่งครับเวลาครับผม
อืม อืมเวลา
เวลาพอเรามาเป็นทหารเนี่ยเรื่องเวลาสำคัญมากครับ
อืม
เวลาไปไหนเราต้องมีการเตรียมก่อนสมมติเขานัดเรา8 โมง
อืม
8 โมงเราจะไปถึงไม่ได้เราต้องเตรียมการก่อนใช่ครับผมเป็นการฝึกวินัยในตัวเองเลยครับ
อืมต้องไปก่อน อืมครับ อืมอย่างน้อยๆก็รักษาเวลาได้ดีขึ้น
สองครับ ใช่ครับผมสอง
อย่างอื่น
ความรับผิดชอบครับ
รับผิดชอบอย่างเช่น
ต่อหน้าที่เราได้รับมอบหมายยังไงจากผู้บังคับบัญชา
อืม อืม
เราก็ต้องทำให้เรียบร้อยครับผม
ครับ
ครับผม
คือทำภารกิจให้สำเร็จ
ใช่ครับผม
โอเคอะไรอีกไหมครับเอาคนอื่นเชิญครับ
ก็ความรับผิดชอบต่องานมีความที่แบบ เราจะเอาส่วนนี้ไปใช้กับข้างนอกได้สมมติเขาท่านผู้บังคับบัญชา
อืม อืม
สั่งงานมาเราก็ต้องทำงานนั้นให้เสร็จเหมือนที่เพื่อนบอกไป
ครับ อืมอืม
มันทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นต่องานพอเราไปอยู่โลกข้างนอกหรือไปทำงานกับบริษัทต่างๆหลังจากที่เราปลดออกไปเราก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม อืม อืมอืมก็คือได้รับความรับผิดชอบจากการที่มาอยู่ในกองทัพ
ใช่ครับมีวินัยความรับผิดชอบ
อืมอืม ถามนิดนึงตอนอยู่บ้านก่อนที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะฮะภาษาง่ายๆเนี่ย ตื่นกี่โมงครับ8 โมง
ผมนี่10 โมง <chuckles> 10 โมงครับเพราะว่าเหมือน
10 โมงใช่ไหม เออ ถ้าไม่มีเรียนยังไม่ไปเลยใช่ไหม
ไม่มีเรียนไม่ไปครับอยู่บ้าน
ถ้ามีเรียนบางวันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าอยู่ที่เนี้ย
ใช่ครับ
แตรนอนตอนเช้าเป่าให้ตื่นกี่โมง
คือ ตีห้าตี
ตี 5:30 ตี
ตีห้าตี
ห้าครึ่งประมาณตีห้า
ห้าครึ่ง
ห้าครึ่ง
ครึ่งใช่ครับ
แถวเถว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
มีแถวช่วงเช้า
อืม อืม
จากตอนเช้าเสร็จก็ทำธุระส่วน
อืม
ทำความสะอาดอะไรอย่าง
ตัว
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ่ะกลับมาถามเป็นประเด็นหนึ่งฐานเกณฑ์เนี่ยมันถูกกดขี่ มันถูกริดรอนสิทธิ มันถูกริดรอนเสรีภาพ มันดูเหมือนทาสอะไรประมาณนี้อ่ะในฐานะที่คนเป็นทหารเกณฑ์ไอ้คำกล่าวที่มันอ่ะแต่ก่อนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาหรืออาจจะพูดเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วที่สังคมเขาวิจารณ์เนี่ยมันเลวร้ายเหมือนที่เขาวิจารณ์ไหม
สำหรับผมผมว่าไม่เลยครับเพราะว่าผมมองว่าอย่างนี้ครับ
อืมอืม
คือเรามาอยู่ในค่ายทหารอะก็เราต้องเข้าใจครับว่าทหารอะมันมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วมีกรอบของเขาอยู่แล้วเราก็ต้องอยู่ในกรอบแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะบอกว่าเราห้ามทำอย่างนี้เขาก็ปล่อยให้เราอิสระ
อืม
มันมีการผ่อนคลายมีการรีแลกซ์ออกกำลังกายอย่างนี้มันก็มีครับมันก็ไม่ได้แบบแย่แบบที่คนข้างนอกเขาคิดครับผม
อืม อืม คือภาพข้างนอกกับภาพข้างในเนี่ยมันไม่ตรงกันแต่ภาพข้างนอกมันมักจะเป็นภาพที่ดูน่ากลัวกว่า
ใช่ครับ คือต้องยกตัวอย่างว่าคนที่นำออกไปพูดอะครับก็พูดแต่เรื่องแย่ๆแต่เรื่องดีๆมันก็มีครับแต่ซึ่งเขาไม่ได้ออกไปพูดครับผม
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอ่ะข้อดีของการเป็นทหารข้อดีของการเป็นทหารเกณฑ์อ่ะเพราะว่าพวกน้องไม่ใช่ทหารที่เป็นนักเรียนทหารข้อดีของการเป็นทหารเกณฑ์อะไรบ้างที่แบบโอเคถ้าสมมติ list ออกไปเป็น1 2 3ที่คิดว่า โอเคใช้ได้เลย
สำหรับผม
อ่า
ผมคิดว่าเราได้มาเจอกับสังคมที่มันใหม่มากๆเพราะว่า
อืม
แต่ละคนมาจากต่างที่ต่างจังหวัดต่างพ่อแม่แต่ละคนจะมีความคิดมี
อืม
mindset ที่ต่างกัน
อืมอืม
ใช่ครับ
มันทำให้เราปรับตัวเข้ากับสังคมได้มากขึ้น
อืม
อยู่กับสังคมได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็สามารถนำมันมาใช้กับตัวเองได้มากขึ้นด้วยในเรื่องของความคิดของตัวเอง
อืม ครับ
ในเรื่องของการ จัดการความคิดเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันที่มาเจอกันใช่ไหมล่ะครับ
อืม ครับ ครับอืมก็คืออยู่กับคนหมู่มากก็ต้องปรับตัวเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
ใช่
น้องมีอะไรเพิ่ม
จริงๆคือเพิ่มเติมก็คือเรื่องของ อ่ะเรื่องสังคม
อืม
ก็ที่อย่างที่เพื่อนบอกว่า
อืม
คือ ต้องบอกว่าคือหลากหลายเนี่ยที่มาอยู่รวมกันเนี่ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยจบไม่ได้จบเรียนอาจจะไม่ได้จบหนังสือ
อ่าป.6 ก็มีโอเค
มีครับหรืออาจจะไม่จบก็มี
โอเค
ทีนี้เรามันเหมือนกับว่าเราได้มาเจอกับอีกสังคมหนึ่งอย่างเช่น
อืม
คือวิธีการคุยกันพูดคุยกันเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
อืม อืม
คือเหมือนกับว่าเราไปเจอเพื่อนที่แบบ เอ๊ะแบบว่าเหมือนคุยกับเราบางทีอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับ
อืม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 
เราก็พยายามที่จะปรับตัวว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็เหมือนกับว่าเราได้มาเจอสังคมที่
อืม อืม
คืออยู่ข้างนอกอะใช่ครับเราอยู่ข้างนอกเราก็คุยกับคนปกติ
มีความหลากหลายอืม อืม
เราก็เหมือนกับว่าพอเราเจนเดียวกัน
อืมอืม
เรา ไม่ได้แตกต่างกันมากเงี้ยพอเรามาเจอในนี้มันก็โอเคครับคือมันเราได้เรียนรู้ด้วยเราได้ประสบการณ์ด้วยในเรื่องของสังคมแล้วก็เรื่องหนึ่งก็เรื่องวินัย
อืม อืมอืม ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องระเบียบวินัยอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมเนี่ยคือบุคลิกภาพเนี่ยอาจจะอยู่ข้างนอกอาจจะไม่ค่อยได้แบบ
อืม
อย่างเช่นมันก็จะแบบเกร็งๆอยู่ข้างนอก
อืม
relax พออยู่ข้างในเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา
อืม อยู่ในเครื่องแบบ
smart ขึ้นเราเท่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืมฮึ ครับผมครับ
ไอสิ่งที่เราได้ก็มีครับที่เป็นข้อดีใช่ครับ
อืมฮึ โอเค อ่ะทีนี้ก่อนจะเบรก ถ้า รู้ว่าเป็นแบบเนี้ยไอ้วันที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย สมัครเลยดีกว่าไหม
ดีครับ <laughs> สมัครดีกว่าครับ
ดี ดีครับ สมัครดีกว่า
สมัครไปเลยใช่ไหมยิ่งจบปริญญาตรีอะไรพวกนี้นะหรือว่าพวกที่มีวุฒิการศึกษามาเนี่ย
ใช่ครับ คือ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
สมัครไปเลยจบปริญญาตรีเนี่ยตอนที่ฝึกวันแรกทุกคนจะเท่ากันหมดใช่ไหมไม่ว่าคุณจะจบอะไรไม่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
แต่เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยแยกไปอีกทีว่า
อ่า
โอเคคุณมีความรู้คอมพิวเตอร์คุณมีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับวิศวะคุณมีความรู้เกี่ยวกับบัญชี
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่
ก็จะแยกไปทำงานที่มันเ
ที่เรา
ตามความสามารถของตัว
กี่ยวข้อง
ตรง
เองครับผม
สายเราใช่ครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับที่น้องเขาบอกเนี่ยนะครับเป็นทหารไม่ได้แย่เหมือนที่หลายๆคนคิดนะครับคือที่คิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมโนไปเองนะครับแต่บ้านเราเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยผมพูดได้เลยครับ มันไม่มีทหารไม่ได้หรอกครับนะครับทุกประเทศมันก็ต้องมีทหารหมดแล้วนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ใหม่วีซอยนม plant-based ดื่ม 2 กล่องทุกวัน เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากับน้องๆต่อนะครับ มองเวลาได้ยินคำว่าไม่จำเป็นต้องมีทหาร น้องมองยังไงครับ
คือเอาความคิดผมจริงๆไม่
อ่า อ่า
<laughs>
ครับ
ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าคือด้วยความคิดที่ผมคิดว่าคือมีได้ครับแต่ว่าในเรื่องของ
อืมอืม อืม
ไอ้เรื่องของที่ว่าจะให้ทุกคนบางคนเนี่ยเขามีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่วันหนึ่งที่เราจะต้องมาเกณฑ์ทหารเนี่ยแล้วเราจับได้ใบแดง
อืม
การงานที่เรา
อืม
คือเหมือนกับกำลังจะไปได้สวย
อืมอืม
กลับจะต้องเบรก
อืมครับ
ใน 1 ปีหรือ2 ปีเนี้ย
ครับ
ถ้าคนไม่ได้มีภาระอะไรผมคิดว่าคือการเป็นทหารมันก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยที่เข้ามาในเนี้ยอาจจะไม่ได้มีอาชีพอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เราได้ก้าวเข้ามาในคือหนึ่งคือตอนนี้เราก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งแล้วครับ
อืม อืม อืมอืมใช่
ข้าราชการคนหนึ่งแล้วก็เราได้มีโอกาสได้เข้ามาก้าวมาในนี้ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสได้สมัครต่ออะไรเงี้ย
อ่ะงั้นพี่ถามว่าเวลาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนอกจากฝึก ออกกำลังกายฝึกเรื่องอะไรยุทธวิธีพื้นฐานอะไรแล้วเนี่ยเขาฝึกอาชีพอะไรให้ด้วยไหมแล้วพวกเนี้ยที่น้องรู้จักเนี่ยทางกองทัพเรือเขาช่วยสนับสนุนเรื่องอาชีพอะไรยังไงบ้างครับที่เห็นจากเพื่อน
เขาที่อย่างเพื่อนผมนะครับที่ตอนนี้อยู่
อืม
ช่างโยธาครับก็เอาไปช่วยมีความสามารถในการซ่อมรถ
อืม อ่า
บางคนแบบเรียนจบไม่สูงแต่ว่าเป็นช่างมาก่อนก่อนหน้านี้
โอเคคือมีความรู้ช่าง
ก็ใช่ครับก็เอาตรงนั้นไปต่อยอดต่อได้ครับแล้วก็มันก็ได้แบบเป็นประสบการณ์ด้วยว่าได้ทำ
โอเค อื ม
พวกเครื่องยนต์อะไรแบบที่ไม่เคยทำอะไรที่ไม่เคยเจอส่วนมาก
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นพวกรถหกล้อพวกรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมรถบรรทุกทั้งหลายใน
เป็นอะไรความสามารถอะไร
ที่อยู่ในกองทัพเนี่ยนะครับ
ครับผมสมมุติบางคนที่เรียนไม่จบแต่อยากต่อกศน
อืม อืมอืม
ทางทหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับผู้บังคับบัญชาก็ปล่อยครับเสาร์อาทิตย์ไปเรียนกศนก็ได้ก็จะได้เสริมเป็นวุฒิอันนี้ครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเค ถามน้องเนี่ยมีนายเข้ามาบอกว่าเอ้ยนี่ร้องเพลงเก่งมาช่วยร้องเพลงให้ฟังที่บ้านหน่อยอะไรประมาณนี้อันนี้มีไหมคือหมายว่ามีคนพยายามจะมาบอกแล้วว่าเฮ้ยเอานะมา ช่วยงานนายที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยมีไหม
จริงไม่มีนะครับ
ผมก็
อืม
ไม่มี
ไม่มีครับผม
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าคือเหมือนกับว่ามันเป็น <laughs> มันก็ไม่ได้เป็น มันไม่น่าเป็นเรื่องที่จะต้อง ไปช่วยนะมันไม่น่าจะมีอย่างนี้ครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
ด้วยการที่ความสามารถของเราเนี่ยเรา
อืม
ร้องเพลงได้
อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องไปร้องบ้านน้องบ้านนาย
อืมอืม
คือมันก็มีกองดุริยางค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาช่วยในกองทัพอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม อืมคือที่พี่เคยได้ยินเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไม่อยากฝึกนะนี่ก็ยืนยันนะบางคนก็ไม่อยากฝึกนะก็อยากจะไปอยู่บ้านนายเพราะว่ามันอยู่มันสบายกว่า
ใช่ครับ ครับ
นะครับมันไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะไปได้หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีบางคนบอกไม่เอาแล้วก็เท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยบางทีพ่อแม่เนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกฝึกอีกต่างหากก็บอกอ่ะงั้นให้ไปอยู่กับนายไปอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อยากฝึกก็จริงแต่คุณก็ต้องเข้ามาฝึกก่อนอยู่ดี
ใช่ยังไงมันก็หนีไม่พ้นหรอก
มันหนีไม่รอด
มันก็เลี่ยง
ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับ
ใช่ไหม ช่วยอธิบายความนี้หน่อยนะที่คนเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเอาเข้าจริงอ่ะ นู่นไปรับใช้นายไม่ได้รับใช้ประเทศอ่ะจะมองข้อนี้ยังไงครับจะตอบไงฮะ คำว่ารับใช้นายคือไปรับใช้ที่บ้านเลยนะฮะไม่ได้รับใช้ในที่ทำงานนะครับ
ในอดีตผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าคือ
โอเคอืมอืม
ในที่เรามาอยู่นะครับเราไม่เคยเจอ
อืม อืม
ใช่
ที่ว่าไปเฮ้ยสนใจไหมไปรับใช้นายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะ
อืม
ไปขับรถให้นายไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อืมอืม
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่าไอ้เรื่องขับรถมีแต่ว่าเป็นขับรถ
อืม
มันเป็นของ
ในเป็นกองขนส่ง
โอเคโอเค
ใช่เป็นกองขนส่ง
เพื่อที่
อันนั้นคืออันนั้นเป็นงาน
เป็นงาน
ใช่มันเป็นงานของกองทัพใช่
อันนี้คือเป็นงาน
นะครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้ไปบริการใครเป็นการส่วนตัว
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ใช่ครับ
โอเค
ไม่มีครับเป็นส่วนรวมครับ
สมมติส่งทหารเกณฑ์ไปรบเนี่ยน้องคิดว่ามันจะยังไงก็คงไม่มีใครเขาส่งทหารเกณฑ์ไปรบนะเพราะว่า
ครับ ไม่มีไปใช่ครับ
ใช่ครับ
มันสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์อยู่แล้วเพราะว่าส่งไปก็ปุ๋ยหมดอ่ะเพราะว่าทหารเกณฑ์เนี่ยมันฝึกแค่ระยะสั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ระยะสั้น
ระยะ
มากแล้ว
ใช่ครับ
สั้น
ก็เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย มันเราคงไม่สามารถที่จะให้ทหารเกณฑ์ไปจับอาวุธที่มูลค่าเป็นพันล้านร้อยล้านหลายร้อยล้านได้ทีนี้คนบอกว่าไม่ต้องมี <coughs> มีเอาไปทำอะไรมีไปรบกับใคร มีไป ไม่เกิดประโยชน์เลยป่ะอ่ะถามคนที่อยู่ในกองทัพเนี่ย
ของผมมองว่ามีไว้มันดีนะครับบางที
อืม อืม
ยกตัวอย่างครับอย่างหน่วยของผมนะครับก็คือมีจิตอาสา
อืม ครับ อ่า
ในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเงี้ยเป็นสมมติคลอง
ครับ เอาง่ายๆน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วม
อ่าโดนอืม
ผมถามก่อนว่ามันก็ไม่มีคนที่แบบยอมเสียสละลงไปช่วยถ้าเกิดไม่ได้ทหารพวกเนี้ยครับ
อ่าครับ ครับผม
ทหารก็ไปทำก็ทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้วทุกคนไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
อืม อืมอืม ครับ
ครับผมว่า
คือถ้าไม่มีก็เหนื่อยเหมือนกันนะจะหาใครจะเป็นคนอาสา
ใช่ครับ เพราะว่าอยู่ๆใครจะไปดำน้ำมุดท่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีหรอกครับ
อืม อืม
ใครจะไปแบบป้องกันการน้ำท่วมไปยกทรายไปกันแบบเพื่อไม่
ใช่ครับ
อืม
ให้น้ำมันท่วมอะไรอย่างงี้จะบอกว่ามันลำบากไหมทุกต้องพูดอย่างนี้ว่าทุกงานมีความลำบากของมัน
อืม อืมลำบากหมด ครับ
คุณจะมาบอกว่างานนี้สบายงานนี้ลำบากมันไม่ใช่เพราะทุกงานมีความลำบากของมัน
อืมอืม อืมอืม
ถ้าคุณจะมาบอกว่างานมันหนักงานมันเหนื่อยเราไม่เต็มใจออกไปมันไม่ใช่ครับมันคือหน้าที่
อืมอืม
มันคือหน้าที่ที่ต้องทำ
มันเป็นหน้าที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าคนเราต้องมีความรับผิดชอบใน
ใช่ครับ
อืมแล้วกาแฟมองไงบอกว่าอุ้ยมีทหารไม่ทำไมเป็นรบกับใคร
หน้าที่
ผมก็คิดว่ามีไว้ดีครับเพราะหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคือมีด้านตรงนี้เราก็เห็นอยู่ว่าทหาร
อ่า อืม อืม
ช่วยอะไรบ้าง
อืม
ให้กับประเทศ
อืม
เนาะในเรื่องของ สามจังหวัดชายแดน
อืม
หนึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
ในเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยต่างๆอย่าง
อืมอืม
เช่นเนี่ยกองของเราเนี่ยฐานทัพเรือกรุงเทพ
อืม
ก็มีเป็นดับเพลิงด้วยนะครับเป็นทหารที่เนี่ยทหารเกณฑ์อย่างเงี้ยแล้วไปฝึกเป็นเกี่ยวกับ
ครับ อืม โอเคครับ โอเคเวลามีอัคคีภัย
สาธารณภัยอัคคีภัย
ก็ไปช่วยชุมชน
ไปช่วย อย่างเช่นน้ำท่วมอย่างเงี้ยกองรปภก็ไปช่วยต่างจังหวัด
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็ส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากทหารผมคิดว่ามันก็จำเป็นที่ต้องมีเพราะว่า
อืม อืม
อย่างที่เพื่อนๆบอกว่าถ้ามันไม่มีแล้วใครจะลงไปช่วยและใครจะลงไปทำ
อืม ครับอืมอืม
เนาะ ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งควรที่จะมี
อืม
นะครับ
ครับผมกาแฟเวลาโดนลงโทษหนักที่สุดที่โดนมา 6 เดือนเนี่ยโดนอะไรฮะ
ครับ โอ้ย
ร้องเพลง
ดันพื้นมั้ง
ดันพื้นกี่ทีกี่ทีกี่ที
<laughs> ดันพื้นประมาณ
20
20-30 งี้
โอ้โ
30
ไม่เยอะครับ
ห baby มากเลยอ่ะ
ไม่มีครับ
มันไม่ได้แบบหนัก
20 30เองเห
หนาเลย
<laughs> ใช่แล้วก็วิ่งรอบสนามอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้
รอ กี่รอบ
2รอบ
เออสองรอบกี่กิโลฮะรอบใหญ่รอบเล็ก
โอ้ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากครับ
โอ้นี่แบบ baby มากเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะแล้วน้องอะครับน้องโดนอะไร
อาก็นี่แหละครับอยู่ด้วยกัน
พออยู่ด้วยกัน
กันเลยเหมือนกันเลย
โอเคแล้วน้อง
ใช่ครับ
ของผมจะโดนเป็นพวกวิดพื้นนะครับ
เป็นพื้น
ก็ประมาณ50แล้วก็ต่อด้วยลุกนั่งเป็น
50 squat jump อะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่ครับเป็นเรามองเป็นเหมือนเป็นการออกกำลังกายได้ครับ
ออกกำลังกายโอเคส่วนใหญ่
คือเรา
เอางี้พี่แอบถามส่วนใหญ่ที่เวลาโดนลงโทษแบบไม่ว่าจะเป็นวิดพื้น squat jump วิ่งอะไรเงี้ยเราผิดอะไรฮะเราทำอะไรผิดบ้างตื่นสาย หรืออะไรยังไง
ของ ผมจะเป็นเรื่อง เวลาเปิดไฟครับ บางทีมันถึงเวลาที่ต้องเปิดแล้วเราลืม
อ๋อ ไม่โอเคโอเค
เราปล่อยเราไปสนใจอย่างอื่นละเลยครับผมเราไม่ได้ใส่ใจ
ก็ละเลยหน้าที่พูดง่ายๆละเลยหน้าที่โอเค แล้วกาแฟโดนเพราะอะไร
อย่างผมก็ในเรื่องของอาจจะคือเราละเลยเราอาจจะลืมตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม อืมอืม
ของเพื่อนก็อาจจะเป็นเรื่องปิดไฟ
อืม
ของผมอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยลืมทำความสะอาดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืมอืม พูดง่ายๆคือ
เป็นหน้าที่เราอะ
มันมีจุดบกพร่องของเราอะ
ใช่เป็นบกพร่อง
ใช่
ใช่ไหมครับ
เราแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าสิ่งเนี้ยที่เราผิดเราก็ยอมรับเราไม่
อืม อืม อืมอืม
ได้ขัดขืนตรงที่ว่า
อืม
อ้าวฉันไม่ได้ผิดแล้วทำไมถึงต้องมา
อืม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 จะบอกยังไงกับคนที่ดูรายการโอเคทั้งคนที่
ทำโทษ
มีเป็นพ่อแม่ลูกจะต้องไปเกณฑ์ทหาร หรือคนที่จะต้องไปเกณฑ์ทหาร
การเข้ามาเป็นทหารมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วง คุณไม่ได้โดนส่งไปรบ คุณไม่ได้โดนส่งให้ไปพลีชีพเหมือนมาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม
อืม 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 อืม
มองอย่างนี้ดีกว่าครับผม
อืม อ่ะกาแฟครับ
โดยรวมเลยก็คือถึงพ่อถึงแม่
อืม อืม
พ่อแม่ทุกคนก็ห่วง
อืม
เป็นห่วงลูกทุกคนนะครับแล้วก็
อืม
ต้องฝากว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในค่ายทหารเราก็คงไม่หนักหนาถึงขั้นที่แบบว่าโอ้ยอดข้าว
อืม อืม
อดน้ำนู่นนั่นในค่ายทหารก็มีของ <laughs> ซื้อให้กินให้
อืมใช่
คือมีกินอิ่มอะครับกินอิ่มนอนหลับ
เออใช่ครับ
นอนพักผ่อนเพียงพอ
ใช่ครับมีทั้งของฟรีและของขาย
นะครับ ใช่ของฟรีก็มีให้กินแล้วก็ของขายก็มีแล้วก็
อ่าอ่าของขายก็มีครับอืม
ในส่วนของคนที่กำลังจะเกณฑ์ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลครับถ้าใครที่
อืม อืม
สมัครเข้ามาหรือว่าจับได้ใบแดงเข้ามาก็ได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาหาประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอ
อืม อืมอืม
ได้เข้ามาฝึกระเบียบวินัย
อืม
บางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่บางคนไม่เคยทำอย่างนี้เลย
อืม
บางคนผมยังถามเลย เฮ้ยมึงอันนี้พูดแบบภาษาเฮ้ยมึงไม่เคยทำจริงเหรอ
อืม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  อืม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 
เราก็ตกใจเฮ้ยทำไมไม่เคยทำอย่างนี้อย่างเช่นแบบ
อืม คุณหนูคุณหนูมากเลยเหรอคุณหนูมาก
บางคนคุณหนูมากเฮ้ยมึงไม่เคยล้างจานอย่างเงี้ย
เออเออเออ
บางคนมา มึงไม่เคยล้างจานเลยอ๋อแต่มึงมาอยู่นี่มึงต้องล้างนะ
เออ เออใช่ไหมเออ
เราก็บอกว่า มันคือการคือถ้าสมมุติว่าคนล้างคนอื่นล้างได้เราก็ต้องล้างได้
มันก็ต้องล้างได้เออเพราะมึงกินใช่ไหมอืม
ใช่ครับอย่างนี้เราก็ เราเข้าพยายามแบบปรับตัวแล้วก็บอกเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืมอืม
ส่วนคนที่คิดว่าการ ไม่มีทหาร
อืม
ควรจะไม่ยกเลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าจริงๆก็ควรจะมี
อืม อืม
นะครับเพื่อเป็นอย่างเช่นที่เราพูดไปแล้ว
อืมอืม
สาธารณประโยชน์สาธารณภัยที่ทหารได้ไปช่วยประชาชน
อืม อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาจากทหารไม่ว่าจะเป็นทหารเรือทหารบกทหารอากาศอะไรก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืมครับผม
นะครับ
อ่ะน้องครับยงยศ
ของผมก็ในเรื่องที่น้องๆ ใช้คำว่าผลัดต่อไปนะ
อืมอืม
ที่จะได้มาเกณฑ์ทหารก็สำหรับคนที่ จับแล้วก็สมัครก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวครับทำตัวให้สบายเพราะอยู่เข้ามาเราได้เพื่อนใหม่มีทั้งเพื่อนที่อยู่ใต้
ครับ ครับ อืม อืม
อยู่เหนืออีสานมันมีทุกภาคครับผมใช่ครับ
อืม เพื่อนทั้งประเทศเลยอืม
แล้วเราได้มาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้
อืม
ได้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยเรามองถึงเรื่องดีๆของการเป็นทหารดีกว่าครับอย่าไปมองว่าเป็นทำไมเป็นเพื่ออะไรเป็นแล้วมันทำให้มันบั่นทอนและทำให้เราไม่ได้อยากอยู่ด้วยครับ
อืม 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 คุณผู้ชมครับสิ่งที่น้องๆ3คนได้พูดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องยงยศน้องกาแฟ ดนุนันท์นะครับน้องศิวัฒน์นะครับ ก็อันนี้เป็นแค่ตัวแทนของ ทหารกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคุยกัน ทั้งกองพันเนี่ยคงต้องใช้เวลาประมาณเป็นเดือนนะแต่ว่าสิ่งที่น้องบอกเนี่ยนะครับ คุณก็คิดดูเองแล้วกันนะครับว่าถ้าประเทศมันไม่มีกองทัพมันจะอยู่ได้อย่างไรวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านอีกทีนะครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมและก็น้องทั้ง3คนต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณกองทัพเรือนะครับที่ให้โอกาสเราเข้ามาพูดคุยกับน้องด้วยความอิสระเสรี วันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนำไปใช้ได้จริงเพื่อความผาสุกของประเทศชาติของบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ช่วง Society วันนี้นะคะแวดวงสังคมมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรี ประธานเปิดนิทรรศการชีวิตกับลายเส้น โดยฐาปนันดรศิลปินชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี รวบรวมผลงานลายเส้นในหลากหลายช่วงชีวิต ซึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น เป็นหนึ่งในโครงการนิทรรศการเพื่อเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานด้านทัศนศิลป์ ปี 2566 มีพิธีเปิดณ หอศิลป์วังหน้าเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา นิทรรศการแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางศิลปะในขั้นสูง นอกเหนือไปจากการบันทึกภาพธรรมดาของนายชวนกว่า 1,000 ภาพ คัดเลือกเหลือเพียง 200 ภาพ จำแนกเนื้อหาออกเป็น 5 ชุด ประกอบด้วย ชุดภาพเหมือนนายชวนหลีกภัย ชุดภาพบุคคลสำคัญและนักการเมืองไทย ชุดภาพบุคคลทั่วไป ภารกิจและชีวิตประจำวัน ชุดภาพเกี่ยวกับศาสนา และชุดภาพทิวทัศน์ต้นไม้ใบไม้ รายได้จากการจำหน่ายภาพในงาน มอบให้กองทุนทัศนศิลป์ชวนหลีกภัย จัดแสดงถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ผู้สนใจเข้าชมฟรีได้ทุกวัน เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ศูนย์การค้า MBK Center ร่วมกับเขตปทุมวัน จัดงานตลาดนัดวัยเรียนและมอบทุนการศึกษาปีที่ 2 ให้น้องๆโรงเรียนโดยรอบเขตปทุมวัน ภายใต้โครงการ MBK Spirit อาสาสร้างสุขสู่ชุมชนจำนวน 38 ทุนการศึกษา พร้อมเปิดพื้นที่ให้นำสินค้า อาหาร แฟชั่น ขาย เพื่อสร้างประสบการณ์และหารายได้เสริมในวัยเรียน โดยมีนางสาวสุวิชยา ณสมทรง ผู้อำนวยการเขตปทุมวัน นางสาวพุทธชาติศรีนิสากร ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาด บริษัท MBK จำกัดมหาชน นางสาวสตกมลวรกุล ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร บริษัท Intelligence Creative and Marketing จำกัด ร่วมมอบทุนการศึกษา
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ